โอ้เชิญครับเชิญครับโอ้โห ผู้บริหารนี่ครับสโมสรลิเวอร์พูลครับ อ่า จะจะไปไหนครับท่านประธาน
ไปดูสนามบอล
อ๋อจะไปดูเรื่องงาน โอ้โหเหี้ยพระ
อืม
พร้อม
พร้อม
อืมปิดที่ปิดประตูให้ด้วย ปิดประตูให้
เอาไปประตูด้วย เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
เปิดเปิดเปิดเฮ้ยต้องสู้ตรวจ
พา พาท่านมา
เออ
เอาก่อน
พา
ตรวจดิ
พาท่านประธานมาตรวจอ่าสนามฟุตบอลอ่าเอสทีอารีนา
พี่ลองพี่ลองไป
เฮ้ยมันมัน
มา
ไปแจก
จะขวาง
ทางนี้มึงไปทางแห้งนี่ดิ
ส่งไปถ่ายคลิปก่อนเด้อ
ไม่เอายุบ
ไม่ยุบล็อก
มีเละเด้อ
เนี่ยไปเอาไปลิ้มหน่อยลงไปหามันหน่อย
นี่นี่บีมาเลี้ยวฝั่งนี้ บีบแกด้วยตัวตัวตัวเจอ
เอาแล้วมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยใจ
เหี้ยใครวะ
งง
ใจไม่ดี
เชื่อไหม
งงงงงงดิ
ใจไม่ดีนะ
เออ แต่ไม่ดีเลยสัตว์เดินมา
งงนี่ขี่
เหี้ยเอาหนึ่งที
เออไปตรงประตูทางเข้านู่นเลย
งงนี่งงนี่ต้นงงนี่ ลงเนี่ยลงหลงลงลงนี่
เฮ้ยเหี้ยงงใครวะ เฮ้ยลุย
เอาเลย ตรวจงานครับตรวจงานตรวจงาน
กูคุยเออต้นบอกระวังจะปูเด้อว่างั้นอ่ะ เนี่ย
เฮ้ยนี่มันกดยังไงวะ
เหยียบดิ ตรวจงานสนามฟุตบอล เอส ที อารีนานะครับ พาระดับผู้บริหารมาตรวจงานครับ โอ้โห ผู้บริหารมาตรวจงานสนามฟุตบอล
เฮ้ยตรวจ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 ก่อนนี่ว่าสนามผ่านปะเนี่ย
สนามผ่านเปล่าดูดิเช็คดิ
จะเตะได้ปะเนี่ยอยู่บ้านจะไม่ลีกเนี่ย
โอ้โห แล้วแมตช์นี้แมนยูจะเตะพร้อมไหมเนี่ย
เฮ้ย เออมาตรวจงานเนี่ย
โอ้โห
ดูดิคนมองเต็มเลยงงไอ้เหี้ยรถใครวะ
ใครวะ
ไปรอตรวจใบดิมีใบเปล่า
แต่ห้องน้ำมันอยู่ได้แค่นั้นเนี่ย
ท่านประธานมาตรวจงานกันเสร็จแล้วนะครับ เอส ที อารีนา ณ ไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร ประธานฟีฟ่ามานะเองเลยนะครับ
เฮ้ยแว่นกูหายไปไหนเนี่ย
เร็วๆครับ
ขาอยู่กับหมวกนะ
ท่านประธานครับเร็วครับเดี๋ยวตกเครื่องครับ
ขาอยู่กับหมวกข้างบน
เดี๋ยวตกเครื่องครับท่านประธานขึ้นรถครับ